สวัสดีครับทุกท่าน ผมจะพาทุกท่านมาร้านอาหารที่ตัวเมืองสระแก้วนะครับ เป็นร้านอาหารเวียดนามครับ อร่อยมากครับผม นี่ครับบรรยากาศ อันนี้คือบรรยากาศในที่จอดรถนะครับทุกท่านเนาะ เขาทำได้ดีมากเลยนะครับ ก็ถือว่าบรรยากาศดีครับ เดี๋ยวค่อยมาถ่ายรูปกินกัน เดี๋ยวเขาขอถ่ายรูปนี่ก่อน ขอถ่ายคลิปกัน
ในใจไม่เคยมีผู้ใด ถึงความรักจะเข้ามา ในดวงตาฉันนั้นความสดใส กับการที่เคยมีผู้ใด ถึงความรักที่ไม่เคยเป็นพลังให้ฉันสู้ต่อไป
นั่งข้างบนนู่นก็ได้มั้ง นู่นนั่งข้างบนนู่น ข้างบนนู่นเลย
โต๊ะใหญ่
ไม่งั้นก็มุมนู่นน่ะ มุมนู่นก็ได้ ไม่โดนพัดลมน่ะ
ไหนอะ